สำหรับข้อสอบ O-NET ระดับชั้นม.6 วิชาภาษาไทยในข้อที่ 37 นะครับ ออกเรื่องของการสะกดคำนั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับว่าข้อสอบจริงของ O-NET ในเรื่องนี้จะออกคำถามว่าอย่างไรนะครับ และนี่คือหน้าตาของข้อสอบ O-NET นะครับที่จะ วัดนักเรียนในเรื่องของการสะกดคำว่าเรารู้ไหมว่าการสะกดคำนะครับ อันไหนสะกดถูก อันไหนสะกดไม่ถูกต้องนะครับ ดูจากลักษณะข้อสอบนะครับ จะมีคำถามว่าข้อใดต่อข้อความต่อไปนี้ ส่วนใดมีการสะกดคำไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้จากข้อสอบ O-NET ปีการศึกษา 2563 นะครับ ซึ่งจากตัวเลือกตรงนี้จะเห็นว่ามี keyword สำคัญคือคำว่าการสะกดคำนะครับ และเขาต้องการการสะกดคำที่ไม่ถูกต้องด้วยนะครับ และดูจากตัวเลือกดูจากลักษณะข้อสอบนะครับ จะมีข้อความมาให้1ย่อหน้านะครับ ที่แบ่งเป็นส่วนต่างๆไว้นะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนก็จะซ่อนคำที่อยากให้เราจะวิเคราะห์อยู่นะครับ และในตัวเลือกก็จะมีการจับคู่กันว่าส่วนที่1กับส่วนที่3ใช่ไหมที่ไม่ถูกต้องที่มีคำที่ไม่ถูกสะกดไม่ถูกต้อง หรือส่วนที่2กับ4หรือ3กับ5หรือ4กับ1หรือ5กับ2คู่ไหนที่ทั้ง2ส่วนเนี่ยมีคำที่สะกดไม่ถูกต้องนะครับ เรามาดู ข้อความที่เขาให้มาดีกว่าในปี 2563 นะครับ ข้อความเขาบอกว่าในส่วนที่1นะครับ การแทงหยวกเป็นศิลปหัตถกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญาการใช้วัสดุจากธรรมชาติ ส่วนที่2นะครับ เพื่อใช้ในพิธีมงคลและอวมงคลในชีวิตประจำวัน ส่วนที่3บอกว่าบางท้องถิ่นใช้ประดับตกแต่งที่ตั้งองค์กฐิน ส่วนที่4บอกว่าลวดลายในการแทงหยวกส่วนใหญ่เป็นลายกระจัง และส่วนที่5นะครับ การแทงหยวกเกิดจากแรงศรัทธาและความเชื่อเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญออกพรรษา นะครับ เอาละทำไงดี เราต้องมาดูก่อนว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีคำไหนบ้างที่ คนออกข้อสอบเขา ตั้งใจจะให้เราวิเคราะห์ อย่างอันเนี้ย ส่วนที่1เนี่ย ก็ไม่น่าจะใช้คำว่าแทงหยวกมั้งใช่ไหม เพราะคำว่าแทงเราก็เจอกันในชีวิตประจำวันสะกดอย่างนี้ถูกต้องนะครับ หรือหยวกที่เป็นหยวกกล้วยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็สะกดอย่างนี้แหละนะครับ คำว่าวัสดุหรอ ก็ไม่น่าใช่ ธรรมชาติหรอ เราก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะฮะ อย่างถ้าเป็นครู ครูก็จะวิเคราะห์ว่า ส่วนที่1เนี่ย เขาอาจจะให้เราสังเกตหรือวิเคราะห์คำว่าศิลปหัตถกรรมไหม หรือคำว่าภูมิปัญญาว่าเขียนถูกสะกดถูกไหมแบบนี้นะครับ เราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีคำว่าอะไรให้เรา สังเกตบ้างนะครับ ที่เขาตั้งใจใส่มาให้เราไขว้เขวอย่างเงี้ยนะครับ อย่างส่วนที่2ครูก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นคำว่าอาวะมงคลนะ ว่าสะกดถูกหรือเปล่า ส่วนที่3เป็นคำว่าประดับไหมก็ไม่น่าใช่ ตกแต่งปะก็ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นคำว่าองค์กฐิน หรือส่วนที่4เห็นไหมลวดลายเราก็ได้ยิน บ่อยนะฮะหรือแทงหยวกก็ไม่น่าใช่อย่างที่บอกนะเพราะถ้าแทงหยวกไม่ถูกต้องส่วนที่1ก็ผิดส่วนที่4ก็ผิดส่วนที่5ก็ผิดใช่ไหมครับเพราะแทงหยวกไม่น่าใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นคำที่เราเขียนกันทุกวันอยู่แล้วนะครับเขียนกันเป็นประจำอยู่แล้วหรือเป็นคำว่าลายกระจังเห็นไหมคำนี้ไม่คุ้น อาจจะใช่ ที่เขาให้เราสังเกตนะครับ ส่วนที่5การแทงหยวกเกิดจากแรงศรัทธาและความเชื่อเรื่องอานิสงส์อย่างข้างล่างเนี่ยทำบุญออกพรรษาครูคิดว่าน่าจะเป็นคำที่สะกดถูกทุกคำแหละนะครับคำที่อาจจะให้เราสังเกตอาจจะเป็นคำว่าศรัทธาก็ได้ไหมนะครับหรือคำว่าอานิสงส์ก็ได้นะครับอย่างเงี้ย เราก็โฟกัสอยู่แค่คำที่เราไฮไลท์ไว้นี่แหละประมาณ6คำ นะครับจาก5ส่วนนะครับ อันไหน7คำจาก5ส่วนนะครับอันไหนที่สะกดไม่ถูกต้องทำไงดีถ้าเป็นแบบนี้ เทคนิคคือเราจะต้องฟันธงก่อนนะครับเราต้องมีความมั่นใจนิดนึงนะครับว่าคำไหนที่มันสะกดไม่ถูกต้องเลยจริงๆนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะวิเคราะห์ว่าคำไหนที่คิดว่าสะกดไม่ถูกต้องจริงๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นครูครูจะบอกข้อ3ละกันองค์กฐิน องค์มันจะเป็นคอควายกะลันไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับงั้นถ้าฟันธงว่าเป็นข้อ3ใช่ป่ะ เราก็เป็นไงครับดูตัวเลือกสิเห็นไหมครับตัวเลือกที่มีส่วนที่3เนี่ยมันมีอยู่แค่2ตัวเลือกเท่านั้นคือตัวที่1กับตัวที่3นะครับอย่างถ้าตัวที่1มันจะจับคู่3กับส่วนที่1นะก็คือเราต้องไปวิเคราะห์ต่อว่าอ๋อแล้วศิลปหัตถกรรมกับภูมิปัญญาเนี่ยถูกหรือผิดใช่ไหมครับถ้าทั้ง2คำนี้มีคำใดคำหนึ่งผิดก็ตอบข้อนี้ได้เลยว่า1กับ3มีคำที่สะกดไม่ถูกต้องนะครับหรือมันจับคู่3กับ5อ่ะ5มีคำว่าศรัทธากับอานิสงส์ที่เราจะตั้งธงว่าจะวิเคราะห์มันนะครับแล้วก็ถ้าส่วนที่5คำใดคำหนึ่งสะกดไม่ถูกต้องเราก็ตอบอันนี้3กับ5เห็นไหมเราตั้งธงก่อนว่าอันไหนที่มันผิดแน่ๆมันจะเหลือตัวเลือกแค่2ตัวเลือกเท่านั้นนะครับอย่างข้อนี้นะครับคำที่สะกดไม่ถูกต้องนะครับอย่างศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่ไปแข่งขัน <laughs> ศิลปหัตถกรรมน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้แล้วก็สะกดคำนี้ได้แม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่มีส่วนที่มีคำที่สะกดไม่ถูกต้องคือส่วนที่5นะครับคำว่าอานิสงส์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขถูกต้องนะครับ องค์กฐินนะครับเราจะใช้ตัวคอควายเป็นตัวการันนะครับมีคอควายแล้วก็ใส่ไม้ทัณฑฆาตข้างบนนะครับไม่ใช่กอไก่นะครับส่วนอานิสงส์เช่นเดียวกันนะครับเราใช้คอระฆังแล้วก็ใส่ไม้ทัณฑฆาตข้างบนนะครับเราเรียกคอระฆังเป็นตัวการัน นะครับแต่ถ้าให้สอนให้ถูกต้องเนี่ยนะครับต้องใช้ตัวสอเสือเป็นตัวการันนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบข้อตัวเลือกที่3นั่นเองครับ ในข้อที่2มาดูกันดีกว่านะครับในปี2564นักเรียนก็จะเห็นว่า ข้อคำถามโจทย์ด้านบนนี้เหมือนกันใช่ไหมครับถามว่าส่วนใดมีคำที่ มีการสะกดคำไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะให้ย่อหน้าที่มีข้อความมาถึงย่อหน้านะครับแล้วก็ตัวเลือกที่มี2ส่วนเหมือนเดิมนะครับอ่ะตรงนี้ให้เวลา1นาที30วินาทีในการ วิเคราะห์แต่ละส่วนก่อนนะครับว่ามีคำว่าอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไปไหม ไม่ไปให้ครู ตรงนี้จะเห็นว่าครูวิเคราะห์50คำแล้วนะครับตอบถูกหรือเปล่านะครับที่ต้องสงสัยว่าอาจจะสะกดผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หาส่วนอื่นต่อนะครับในเวลาประมาณ1นาทีที่อยู่นะครับแล้วก็ตั้งธงว่าอันไหนมา แน่ๆแล้วก็หาตัวมันนะครับ ว่าตรงนี้ ถ้าตรงนี้ผิดแล้วส่วนไหนที่ผิดพ่วงไปด้วยว่าตรงไหนนะนะครับ นะครับหมดเวลาแล้วนะครับอันดับแรกอย่างที่อันนี้ครูเกริ่นให้แล้วนะครับว่าเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมีคำไหนที่เป็นคำต้องสงสัยให้เราสังเกตได้บ้างนะครับอย่างส่วนที่1ครูไฮไลท์แล้ว1คำคือว่าป่าโปร่งนะครับป่าโปร่ง อาจจะมีคำว่าป่าเบญจพรรณอีกคำหนึ่งไหมที่เขาอยากให้เราสังเกต นะครับส่วนที่2การปลูกต้นกระเจียวใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยมูลสัตว์เพราะสามารถดูดซึมธาตุอาหารได้เร็ว น่าจะเป็นคำว่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะเพราะมูลสัตว์ก็สะกดอย่างนี้แหละนะครับมูลกับสัตว์แล้วก็สะกดอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม ส่วนที่3หน่ออ่อนกินกับน้ำพริกและยังมีสรรพคุณเป็นยาสมานแผล น่าจะเป็นคำว่าสมานแผลเนาะเพราะเป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นชินกันนะครับส่วนที่4ปัจจุบันมีผู้ปรับปรุงสายพันธุ์จนได้รับรางวัลการประกวดไม้ดอกนานาชาติในงานพืชสวนโลก คำว่าอะไรดี นานาชาติไหมนะครับน่าจะได้เนาะส่วนที่5ในช่วงหน้าฝนนักท่องเที่ยวนิยมไปชมทุ่งดอกกระเจียวซึ่งมีภูมิทัศน์งามตา ส่วนที่5น่าจะเป็นคำว่าภูมิทัศน์ใช่ไหมครับเราต้องฟันธงแล้วล่ะว่าเราจะเอาคำไหนผิดแน่ๆ ป่าโป่งป่าเบญจพรรณ ปุ๋ยอินทรีย์สมานนานาชาติหรือภูมิทัศน์นะครับ อันนี้ฟันธงอะไรดีที่ผิดแน่ๆ นะครับนักเรียนที่ครูเคยสอนมาบอกว่า ขอข้อ2เลย คิดว่าข้อ2อาจจะผิดหรือบางคนบอกข้อ4ก็ได้อาจจะผิดก็ได้นะครับอย่างนี้ มุดเราฟันธงเป็นข้อ4นะครับคำว่านานาชาติเห็นไหมครับ แล้วส่วนที่4ล่ะในตัวเลือกมีจับคู่4 4กับ2เห็นป่ะ4กับ2คือคำว่า2ก็ต้องเป็นคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ หรือ4กับ1ถ้า4กับ1คือคำว่าป่าโป่งป่าเบญจพรรณนะเราฟันธงแน่ๆแล้วว่าส่วนที่4ผิด นานาชาติไม่น่าเขียนแบบนี้ แล้วนานาชาติกับคำไหนนะที่ผิดอีกหนึ่งคำ ภูมิทัศน์ไหมไม่ใช่ ปุ๋ยอินทรีย์ไหมหรือป่าโป่งป่าเบญจพรรณนะครับ อย่างข้อนี้นะครับคำตอบคือ ข้อที่2ส่วนที่2นะครับปุ๋ยอินทรีย์สะกดไม่ถูกต้องนะครับแล้วถ้าสะกดให้ถูกต้องต้องสะกดอย่างไรนะครับ นานาชาตินะครับคำนี้มันไม่ใช่คำซ้ำครับเพราะว่านาตรงนี้นะครับมันเป็นคำเฉพาะเนาะนานามันต้องเขียนในรูปเต็มก็คือนานาชาติแบบนี้เพราะคำว่านาคำแรกเราไม่สามารถเขียนเป็นแบบคำซ้ำได้นะครับส่วนอีกคำหนึ่งอินทรีย์นะครับที่เป็นปุ๋ยนะครับ ต้องเขียนโดยมีตัวยอยักษ์ไม้ทัณฑฆาตนะครับ แบบนี้นะครับเพราะว่าอินทรีย์ยอยักษ์ทัณฑฆาตตรงนี้นะครับแปลว่าสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมเป็นปุ๋ยที่มาจากสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าอินทรีย์แบบที่ไม่มีตัวการันแบบนี้นะครับ มันเป็นชื่อของนกนะครับหรือชื่อของปลานะครับนกอินทรีปลาอินทรีจะสะกดด้วยอินทรีแบบข้างหน้าแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในข้อ2นี้นะครับตอบตัวเลือกที่2ครับส่วนที่2และส่วนที่4นั่นเองครับ และในสไลด์ถัดไปนะครับในหน้าถัดไปครูก็จะให้เห็นตัวอย่างของ คำที่เคยออกข้อสอบในเรื่องของการเขียนสะกดคำนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่ากฎนะครับที่ใช้ตอประตักแต่ความจริงแล้วต้องใช้ตัวดอชฎานะครับมาตราการไม่มีนะครับมีแต่มาตรการไม่มีตัวสระอาแบบนี้นะครับบุคลากรนะครับก็มีตัวคอควายตรงนี้แค่ตัวเดียวนะครับไม่ต้องเบิ้ลคอควายหรือปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับตัวที่เขาหลอกเราคือไม่มีตัวนอนเนทันตคาตแต่ที่เขียนสะกดจริงๆต้องมี รูปนอนเนนเป็นตัวการันด้วยนะครับหรืออุบัติภัยตรงนี้นะครับเขาเขียนโดยการที่ไม่มีสระอิแต่ความจริงต้องมี สระอิตรงนี้นะครับเป็นอุบัติภัยหรืออุปโลกนะครับที่ไม่มีตัวการันต้องมีตัวนอนหนูทันตคาตเป็นตัวการันด้วยนะครับหรือเวรคืนนะครับสะกดด้วยรอเรือคือการสะกดที่ไม่ถูกต้องนะครับต้องสะกดด้วยนอหนู หรือกากบาทตรงนี้ก็ต้องไม่มีประวิสัญชนีนะครับหรือเนรมิตนะครับ มิตรก็คือสะกดด้วยตอเต่าตัวเดียวไม่ต้องมีรอเรือนะครับพิศวาสใช้ตัวสอเสือสะกดไม่ใช่ทอทหารนะครับอธิกมาสก็ใช้ตัวสอเสือสะกดไม่ใช่ตัวสอสลาหรือสังสรรค์นะครับก็ต้องสรรสะกดด้วยสอรอหันแล้วก็คอควายเป็นตัวการันแบบนี้นะครับหรือดุริยางค์ก็ใช้คอควายทันตคาตนะครับไม่ใช่ใช้สอสลาทันตคาตนะครับหน้านี้คือคลังคำที่เคยออกข้อสอบในเรื่องของการเขียนสะกดคำนั่นเองครับ